สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรี พบกับเอิญที่ช่องเอิญยูสคาได้เลยนะคะ วันนี้จะพาคุณลูกค้ามาดูตัวรถ TOYOTA Camry สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลย รถเข้าใหม่สภาพสวยมากนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูตัวรถนะคะ ของคันนี้รอบคันกันเลย แต่ต้องบอกก่อนนะว่าตัวรถคันนี้มีซันรูฟมาให้เรียบร้อย ออปชั่นครบเครื่องมากๆเลยนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ เอิญจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวพาลูกค้ามาดูตัวรถกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นี่ ในส่วนของดวงไฟนะคะเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime มาให้เงาๆแบบนี้ ในส่วนของกรอบดวงไฟภายในนะคะ ก็จะคาดด้วยโครเมียม สวยๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางเลยด้วย สภาพคือสวยจริงนะคะ ไฟคู่หน้าไม่แตกไม่ชำรุดเลยนะ ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวแม็กคันนี้กันบ้าง ในส่วนของตัวแม็กคันนี้นะคะ มาพร้อมหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของตัวยาง Bridgestone ไปใช้งานนะคะคันนี้ยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะโช้คด้านในของตัวรถนะคะ ก็เดิมๆแบบนี้เลย มาแต้มสีก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ถัดมานะคะ ในส่วนของตัวรอบคันด้านข้างกันบ้าง คันนี้มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เขาก็จะมีระบบของตัว บี เอส เอ็ม มาให้เรียบร้อยแบบนี้เช่นเดียวกัน คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้นะคะ จากเจ้าของคนเดิมแล้วก็ติดฟิล์มอย่างดีนะคะ ของเซรามิกมาให้รอบคันด้วย ควบคุมการใช้งานนะคะ เป็นตัว Smart Keyless นะคะ กุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ เซ็นทรัลตัวนี้นะคะ เอาไว้ล็อกรถปลดล็อกได้เลยนี่ กระจกเดิมๆนะคะของ Toyota Toyota เดิมๆแบบนี้เลย รอบคันคือสวยมาก ตัวรถไม่เก่าไม่โทรมเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตัวยางเส้นที่สองกันบ้างนะคะ ได้ในส่วนของตัวแม็กนะคะ สภาพสวยมาก ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยด้วย หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลย ถัดมาเรามาดูไฟท้ายด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของไฟท้ายด้านหลังนะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นตัวรถที่ถือว่าการออกแบบดีไซน์ เรียบหรูดูแพงนะคะ ที่สำคัญ สองจุดห้า ตัว G นะคะ คันนี้ เบนซิน สองจุดห้า จี ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก สี่ จุด พร้อมไฟทับทิมคู่หลังนะคะ มีท่อคู่หลังมาแบบนี้เลย โลโก้ของตัว Camry ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน เรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะกดซิลิโคนนะคะ แล้วก็เปิดด้านหลังแบบนี้ได้เลย พร้อมกับตัวผ้ายางปูมาให้แบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยด้วย นี่มีกล้องมองด้านหลังนะคะ ช่วยในการถอยมาให้ด้วยนะคะ สวยมากเดิมมากคันนี้ มาพร้อมกับตัวไลท์ฟ้าด้านท้ายนะคะ แบบนี้เลย นี่ รอบคันสภาพสวยๆแบบนี้ ถัดมาเรามาดูตัวยางเส้นที่ สาม กันบ้างนะคะ เป็นในส่วนของยาง Bridgestone นะคะล้อแม็กหัวน็อตห้ารูแบบนี้นะคะ เป็นแม็กสีโครเมียมนะคะ สีเดียวเลย ตัดกับตัวรถได้ดีมากๆ ถัดมาด้านบนนะคะ ที่จับประตูก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย กระจกรถนะคะ เดิมๆของตัว Toyota แบบนี้เลย คิ้วนะคะกันสาดอยู่ครบทุกจุดทั้งสี่ฝั่งแบบนี้เลยด้วยนี่ รายละเอียดนะคะ รอบคันของคันนี้เดิมมากๆ กระจกนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ สวยมากเลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูออปชันภายในตัวรถของคันนี้กันบ้างดีกว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นโฉมหน้าปลาวาฬนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก สอง จุดด้วย เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูภายในตัวรถกันเลย พาลูกค้ามาดูภายในตัวรถกันเลยนะคะ มาที่แผงประตูด้านข้างกันก่อนนะคะ คันนี้เป็นตัวไฟฟ้าถือว่าครบเครื่องครบคันมากๆ มาพร้อมกับตัวภายในนะคะ ควบคุมเป็นไฟฟ้ากระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าทั้ง สี่ จุดนะคะ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้ ตัวเบาะสามารถตั้งเซตตั้งค่าได้นะคะ ทั้งเบาะคนขับและก็คนนั่งเลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นตัว Engine Start นะคะ ควบคุมเป็นรีโมทนั่นเองนะตัวเบาะของตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่เลยนะคะ สวยจริงเดิมจริง ในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีทองแบบนี้เลย นี่ ภายในตัวรถความกว้างนะคะ สองพันห้าร้อย เลยนะคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกันเลยนะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมเลขไมล์นะคะ ของคันนี้จะอยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้สภาพสวยจริง รถหายากมากนะสำหรับตัว Camry นะคะ นี่ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าปัดตัวรถคันนี้นะคะ เป็นหน้าปัดสีขาวแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวนี่ออปชันด้านข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอนะคะที่จะได้เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้เลย มีเมนูให้นะคะ เครื่องเสียงโทรศัพท์นะคะ พร้อมกับตัวแอปต่างๆ ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็จะมีแผนที่นะคะ ระบุมาให้ในนี้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นแอร์ปรับออโต้ด้วย ในส่วนของตัวแอร์คันนี้นะคะ ปรับออโต้ได้แล้วก็มีกล้องมองด้านหลังมาให้ด้วยเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีกด้วยนะ ครบเครื่องมากๆนะคะ กระจกเป็นออโต้แบบนี้เลย พร้อมกับตัวไฟนะคะ นี่เลย เขาจะมีไฟนะคะ ด้านในเนี้ย เขาจะเป็นตัว แอล อี ดี นะคะ เรียงกันเล็กๆนะ สวยจริง มาพร้อมกับตัวสลูปด้านบนนะคะ ใช้มือเปิดแบบนี้ได้เลย เขาก็จะมีสลูปนะคะ เปิดได้สามรูปแบบก็คืออันนี้วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็คือเปิดแล้วก็ส่องแสงด้านบนแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวโหมดที่สอง นี่เรากดตัวนี้นะ จะยกนะคะ ด้านท้ายขึ้นแบบนี้เลยนะ นี่ อันนี้ก็คือปิดลงนะคะ พร้อมกับตัววิธีที่สามนะคะ ก็คือ นี่เลย เปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ ดูดีมากคันนี้ ชูมือขึ้นได้เลยนะ บอกเลยว่าดูดีมากๆ มีสลูปมาให้แบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถที่มีออปชันเยอะๆนะคะ ตอบโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับตัว Camry คันนี้นะคะ ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปใช้งานเลยด้วย ภายในออปชันครบเครื่องมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟนะคะ ที่ส่งมาให้มุมด้านในแบบนี้เลยนะ พร้อมกับลายไม้นะคะ คาดให้แบบนี้ ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเขาอะควบคุมมาดีมาก ออกแบบดีไซน์มาดีมาก เพราะว่าเขาเป็นตัวนิ่มๆนะคะ นี่กันกระแทกได้แบบคือดีมากๆเลยนะคะ การกระแทกดีไม่พอนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ พร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยนะคะ ด้านข้างมาให้อีกด้วยทั้งสองจุดเลย สวยจริงเดิมจริง ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ พลาดไม่ได้เลย มาทดลองขับมาเทสขับก่อนได้ มีตัว cruise control มาให้ด้วยนะคะ นี่เลย cruise control ทั้งตัวบวกลบนะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ power multi function ทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถเซตนะคะ หน้าจอได้ด้วย แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องรับสายวางสายได้เลยนะคะ สวยจริง เกียร์ออโต้ด้วย พร้อมกับตัวที่ชาร์จแบตนะคะ ของคันนี้เขาจะอยู่ซ่อนนะคะ เป็นมุมด้านในนะคะ เพื่อที่แบบเวลาเราวางนะคะ ในส่วนของตัวโทรศัพท์นะคะ ด้านในของอันเนี้ย มันจะได้แบบไม่ขยับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ นี่ พร้อมกับตัวนี้เลย ตัวที่เขี่ยบุหรี่นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ มีมาให้เรียบร้อย พื้นที่ด้านล่างเขาก็สามารถวางของได้อีกด้วย พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้นะคะ มีลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย มีออปชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเปลี่ยนน้ำมันนะคะ คันนี้โหมดสปอร์ตนะคะ หรือว่าเป็นตัวเบรกนะคะ ก็ควบคุมแบบนี้ได้เลย นี่พื้นที่ด้านในถือว่ากว้างมากๆนะคะ สำหรับเอาไว้ขนของขนสัมภาระได้นะคะ ตัวเบาะนี่เบาะหนังปรับไฟฟ้าเลย ดูดีมาก คันนี้ตอบโจทย์คุณลูกค้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ หรือว่ารถระดับผู้บริหารนะคะ เอาไว้ใช้งานก่อนนะคะ คันนี้ถือว่าดูดีมากๆเลย นี่ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลย สวยจริงเดิมจริงนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ และที่สำคัญรับประกันหลังการขายให้อีก เก้าสิบ วันด้วย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าวารันตีศูนย์ก็ยังเหลือด้วยนะ เพราะว่าเป็นรถปี สอง พันสิบเก้า นะคะ นี่สวยจริงเดิมจริง ใครที่มองหาเน้นใช้งานนะคะ ต้องแนะนำเลยนะ เดี๋ยวไปดูนะคะ พื้นที่ด้านหลังกันบ้างดีกว่าสำหรับตัวออปชันนะคะ ของด้านหลังคันนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้าง คันนี้นะคะมาพร้อมเบาะด้านหลังนะคะ ที่ถือว่าเบาะทรงเท่ทรงสปอร์ตสายคาด belt เป็นสีดำแบบนี้เลย พร้อมกับตัวรถนะคะ ที่สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ด้านหลังทั้ง สอง จุด พร้อมกับตัวแอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้อีก สอง จุดแบบนี้นะคะ power outlet ด้านล่างก็มีมาให้เช่นเดียวกัน นี่กระเป๋าจิงโจ้นะคะ ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลย วิสัยทัศน์ด้านหลังถือว่าดูดีมากๆเลยนะคันนี้ เขาจะมีนะคะที่อิงไหล่ด้านข้างมาให้นะคะ พร้อมที่วางแก้วอีกสองฝั่งแบบนี้นะคะ สามารถนะคะเปิดไปทะลุด้านหลังได้ด้วยนะคะ เอาไว้หยิบของหรือว่าแช่ของก็ได้เช่นเดียวกันนี่แล้วก็เปิดนะคะในส่วนของตัวนี้เพื่อที่เอาแอร์ภายในรถนะคะ เอาไว้แช่ของด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัว Camry นะคะ สองจุดห้า ตัว G คันนี้เลยนี่สวยจริงเดิมจริงระดับผู้บริหารถือว่ากว้างมากๆด้วยสำหรับคันนี้นี่เลย มีม่านนะคะด้านข้างมาให้แบบนี้ด้วยนะ เป็นตัวม่านบังแดดนะคะ ก็มีมาให้แบบนี้เลย ดูดีมากๆนะคะ แต่ว่ายังเป็นแมนนวลอยู่นะ นี่เลย สวยจริงนะคะ ภายในตัวรถดูดีเรียบหรูดูแพงนะคะ เดินได้ตะเข็บรายละเอียดต่างๆนะคะ สมราคาและก็สมกับตัวรถแน่นอน ได้ไปถือว่าใช้ยาวๆได้เลยสำหรับตัว Camry นะคะ รุ่นนี้สเปคนี้เลย เดี๋ยวพาลูกค้าไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปชมตัวเครื่องกันเลยค่ะ พาลูกค้านะคะมาดูสำหรับตัวห้องเครื่องยนต์กันเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถนะคะของ Camry เขาจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้าง่ายมากๆนะคะ มีตัวโช้คพยุงคู่หน้ามาให้นะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานจากศูนย์เลยด้วย มาพร้อมเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่อง สองจุดห้า นั่นเองนะคะมังแต้มสีจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่ครบหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดแบบนี้เลย หัวน็อตฝากระโปรงคู่หน้านะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอด ไม่มีเก็บงานในส่วนตัวฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะรายละเอียดทุกจุดนะคะ ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็ถือว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลยด้วย ห้องเครื่องสวยกิฟนะคะ ตัวเครื่องคันนี้เป็นเครื่องเดิม และก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเครื่องยนต์นิ่มจริงๆนะคะสำหรับตัว Camry สเปคนี้หายากจริงๆนะคะ นี่เลย ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลย ใครที่กำลังมองหาอยู่หาแบบใช้งานเน้นราคาดีจับต้องได้นะคะ เข้ามา test ขับมาลองขับก่อนได้ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเอง ติดริมถนนเลยนะคะ เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์มาแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ นัดเข้ามาดูรถนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถนะคะ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวเอิญส่ง location ให้นะคะ คันนี้สวยเดิมมากนะคะ ป้ายแดงถือว่าราคาก็แตกต่างจากป้ายแดงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย จองรถคันนี้เพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รีบติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ